ก็จูดี้ไล่อย่างกันหลังแน่เลยใครไปก่อนคนนั้นมีรอดโอ้
โอ้ ไม่ก็เฮียได้สัส
ขอนโยเนียน
บิ๊กจูดี้ในนี้ไอ้เฮียจูดี้ตัวเบลเลอร์เลย
โอ้ โห แล้วทางขึ้นตรงไหนอ่ะ
คุยอ้อ
The exit aquarium is now exit โอ้ทางออกเปิดแล้วจูดี้ไปละ
จูดี้แบบ broken นะ
เออเคยยาย
เอาเชี่ยที่ออกไปจากดิสดิสัตว์ยัดแม่ กูตีเลย
ไอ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 
โห
ไอ้เบคเล่นเกมผีกันเสียทรสหมดไอ้คุยไม่อยากมาเล่นด้วยกูปากไปดิ เล่นเกมผีมาคุยเหี้ยอะไรไม่ตลกนะเว้ย
ตลกมากเลย
เนี่ยมึงเห็นปะเห็นทางซ้ายปะ
คือ อ่า
อ่ะเนี่ยจูดี้
อะไรอ่ะ
away from the hallway she fear the public eye เนี่ยบอกว่า she เธอนั้นกลัวสายตาของคนรอบข้างเนี่ยมึงต้องเดินเข้าไปแล้วก็จ้องมองข้างหน้าไว้ห้ามมองอย่างอื่นต้อง
มองจูดี้ตลอดนะแล้วก็เดินเข้าไป
ไป
ทำไมต้องเป็นผม
มันจะเป็นนี่เว้ยมันจะเป็นจูดี้เดินมาข้างหน้าตรงนั้นแล้วเว้ยแล้วมันก็จะแบบแลบลิ้นใส่มึงเนี่ย
ทำไงวะ
โอ้ยเหี้ยตกใจ
ไอ
อะไร
เหี้ย
เป็นตกใจเหี้ยอะไร
ตกใจอะไร
ไอ้หุ่นเนี่ยนะตกใจรูปปั้น
เชื่อใจไหมพี่
โอ้เตียงนอน นี่มันห้องนอนของจูดี้เหรอ
ห้องนอนก็เฮียแล้วมึงดูไอ้ตรงข้างบนดิ
โอ้ตายแล้ว
เอาได้กล้องพาราโลย
เอาไปทำเหี้ยอะไร
อืม
คือจูดี้กลัวแบบพวกคนจากสาธารณะพวกอะไรจูดี้ไปที่ไหนก็จะโดนถ่ายรูปไปเขาเลยกลัวแสดงว่านี่จะไว้ทำจูดี้กลัวได้
สวัสดีครับ มองหน้าเหรอเฮ้ยหายไปเลย
เฮ้ยเนี่ยหายไปแล้ว
เราเข้าไปได้เลยไหม
ไปดิไปเลยเข้าได้เลยเว้ยเชื่อกู
เป็นเฮียไม่เข้าไปทีวะ
นี่มีอะไรสองทางเหรอเอาไปเลยสองทางจริงด้วย
เฮ้ย
ยัยตรงไหนอะไรโดนแน่
นั่นใครอ่ะ
จ้าเฮยจ้าเฮยอะไรอะไรใครโอ้ยคนส่งพิซซ่า เฮ้ยลูกตา
เดี๋ยวนะมาขยับอยู่เนี่ย ครับ
มันเป็นแค่ object
เฮ้ย
มาใส่หัวเหรอ
มันกดได้ไหม
กดได้ปะ
ไม่ได้
Hello Judy
ฮัลโหลจูดี้พาวเวอร์ได้ มันบอกว่ามันมาต้อนรับเรามันบอกจูดี้ได้บอกว่าอ๋อนายมาที่นี่เหรอฉันต้อนรับนายนะ
โอ้
herself จูดี้จะช่วยเราจะสามารถช่วยจูดี้ได้แต่เร็วหน่อยจูดี้จะไม่เป็นตัวของเธอเองเลยตอนนี้
โอ้โห
Take the door down to hallway to my right in the to the antidote ไม่ใช่เอาที่ antidote จากห้องมันด้วย อุ้ย
เอาเฮ้ยโอ้คือใจในพริบตา
ว่าจะเชื่อมึงดีไหมเนี่ยกูควรจะเชื่อมึงไหมถ้าเกิดมึงหายไปอย่างเงี้ย โอเคเราก็ตาม step เดิมเติ้ลนำ
โอเค
ตลกดี
เดี๋ยวโดนกันหมดเลยแหละเติ้ลเนี่ย โอ้
เกือบ แล้วไอ้ที่ไปแค่สิ
the trap เชียเป็นรูปเด็กเด็กแบบยาเห็นไหมรูปเด็กยารูปเด็ก
แต่จูดี้ที่วิ่งได้อยู่คนละโอ้ย
มาจากไหนเนี่ย
ไป ออกไป อ๋อสวยละสวยละมองมันอยู่ในห้อง
ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่กูไม่รอดแน่
อี
ไม่ได้
มันไม่ได้ให้หาเลยใช่ไหมมันแค่บอกว่ามาห้องนี้
ลืมบอกที่
มาเลย
ไหนวะ
ไม่มาเหรอมารอบเดียว
นั่นนั่นนั่นมา นั่นเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ
เอ้า ห้องฟักตัวจูดี้แบบว่า
โอ้โอ
โอ้ what the fuck bro งานเลี้ยงเหรอ
บอสไฟว่ะ
นั่นน่ะอะไรอยู่ตรงนู้นน่ะ
จะร่างส่งจูดี้อยู่ไหนอะนั่นมันกงปะ
เฮ้ยนี่ไงจูดี้กรง
แล้วจูดี้โดนขังเออ ไม่นะจูดี้ไม่
ไม่จูดี้ก็เฮียแล้วมันลงมานี่แล้ว
โอ้โหเร็วมาก อะไรฮะ
ข้างหลัง
หลัง
ยิงไปมองกันหลังเลยเว้ยยิงไปมองแล้ววิ่งไปด้วยเลย
ตัวมันเลื่อนเลย ไอ้เชี่ยมึงดูนี่ดิ
อะไร
ต้มเล้ง
อะไรวะไม่รู้เรื่องอะไร
เฮ้ยมันไม่ออกมา
ไม่ได้อยู่ในกรงนะมันก็ไม่ได้อยู่ในกรงแหละผ่านไปเลยเอาแสดงว่าตรงนั้นมีกุญแจได้เดี๋ยวไปดูกุญแจให้ย่อไว้
เอามัน
อ๋ออย่าได้เคลื่อนไหวอย่าเคลื่อนไหวอ๋อมันอย่าเคลื่อนไหวถ้าเกิดมันมึงมา
อ๋อ
มันจะจับการเคลื่อนไหวไว้ตัวเนี้ย
ที เฮ้ยมึงเห็นไหมมันอยู่หน้ากู
เจอกุญแจแล้ว
ได้เอาไปเอาไปเออเอาไปเอา โอ้ที่ห้องเชี่ยมันโคตรใหญ่มากเลยอะ
อุ้ย
อะไร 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 แล้วกดตกรูปไปด้วย โอ้ดูดิโคตรน่ากลัวเลย
โอ้ยเฮีย
อย่าเป็นแบบรูปประกอบพิธีคีปี้พาต้า
เออมาแล้ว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 
ต้องยอมรับน้อมรับเหรอน้อมรับความจริงเหรอ
ไม่ยอมไม่ยอมเฮ้ยเฮ้ยเอ้ากูบักเข้ามา
ไอ้เหี้ยมึงรอดคนเดียวไม่ได้ได้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูบักมึงจะดันดิ มันออกไม่ได้ เอาไอ้เหี้ยตกแบบไอ้เหี้ย
โดดกระโดดเอาแล้วมัน โอ้ย
เฮ้ยเดินได้แล้วว่ะทางนี้ทางนี้ เดินรีบวิ่งเลยรีบวิ่งเลยรีบวิ่งเลยรีบวิ่ง
มันเลี้ยวมันทำให้เราหลอน
โอ้ย
นี่ถ้าเกิดนะเอาตรงนะถ้าเกิดว่ามันโผล่มาแล้วก็พุ่งมาแบบโคตรเร็วอ่ะไอ้เหี้ยกูเยี่ยวแตกอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้กูอยู่เลยกูจะเสียอะไรกูอยู่เลย
ไอ้วายไอ้วาย เฮ้ยเฮ้ยเจอทางใหม่
Jody have fallen into the pin the antidote can be getting
แล้วยีกูล่ะ โอ้โอ้เนี่ยจูดี้อ่ะเนี่ย
อ๋อ อ๋อฮัลโหล I'm glad you made it โอ้ฉันดีใจที่ได้ทำทัวร์ทำได้นะขอบคุณมากจูดี้ก็เลยขึ้นก็ได้นะเนี่ยเป็นแค่วิญญาณแต่ฉันก็มีอิสระแล้ว โอเคมันเป็นแมนี่เป็นเกิดเป็นภาคต่ออ่ะเกิดเป็นภาคต่อผีเป็นลินดาอ่ะ
อ๋อ โอเค
เพราะว่าลินดาทรยศจูดี้แล้วเอายาไปเนี่ยแล้วลินดาก็กลายเป็นผีแทนเนี่ยลินดา is working with the devil ลินดานั้นได้ทำงานกับพวกปีศาจซึมยูชีสเชื่อแล้วควรจะต้องหยุดเธอไว้เราต้องควรหยุดเธอไว้ฉะนั้นอ่อนแอเกินไปที่ทำด้วยตัวเองเธอจะช่วยไหมไม่ครับ